เป็น Fully Digital Bank ในปี 2565 ยกระดับการให้บริการด้านดิจิทัลของธนาคาร ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ปรับโฉมและพัฒนาสุดยอดเทคโนโลยี ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และความต้องการลูกค้ายุค New Normal จาก GHB All สู่ GHB All Gen แอปที่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง เพิ่มฟังก์ชันการให้บริการในเฟสที่ 1 อาทิ ยื่นขอสินเชื่อ ชำระเงินกู้ เปิดบัญชีเงินฝากอิเล็กทรอนิกส์ ซื้อสลากออมทรัพย์ ชำระค่าสินค้าและบริการ ลูกค้าของธอส.สามารถดาวน์โหลด และเริ่มใช้งานโมบายแอปพลิเคชัน GHB All Gen ได้ที่ App Store และที่ Google Play ตั้งแต่วันพุธที่ 26 ตุลาคม 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application GHB All Gen และที่ www.ghbank.co.th และ www.ghb.co.th หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ